สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาอ่านสระอะกันนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านกันเลยนะคะเด็กๆ เริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ คำที่หนึ่งนะคะ กออะกะ อีกหนึ่งรอบค่ะ กออะกะ เก่งมากค่ะ คำที่สองนะคะ จออะจะ จออะจะ ค่ะ คำต่อไปนะคะ ตออะตะ ตออะตะ คำต่อไปค่ะ ผออะผะ ผออะผะ คำต่อไปนะคะ ชออะชะ ชออะชะ คำต่อไปค่ะ ซออะซะ ซออะซะ คำต่อไปนะคะ ทออะทะ ทออะทะ และสองคำนะคะ เดี๋ยวเราเอามาผสมกัน เริ่มเลยนะคะเด็กๆ ปออะปะ ทออะทะ ปะทะ คำต่อไปค่ะ รออะระ ยออะยะ ระยะ เก่งมากค่ะ คำสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ตออะตะ ปออูปู ตะปู เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย อย่าลืมไปฝึกอ่านกันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ เด็กๆเปิดหน้า สามสิบห้า กันเลยนะคะ เปิดมาแล้วเด็กๆก็จะเจอภาพนกแก้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ นออกกอนก กอแอวอแก้วไม่โทแก้ว นกแก้ว คำต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคำว่า กระรอก กรออะกะ รออกอรอก กระรอก รูปสุดท้ายแล้วนะคะ คือรูปกระต่ายนั่นเองนะคะเด็กๆกรออะกระตออายอตายไม่เอกตาย กระต่ายนั่นเอง ค่ะเด็กๆคุณครูก็ได้สอนเด็กๆอ่านไปแล้วนะคะ แล้วให้เด็กๆเขียนตามรอยปะให้สวยงามด้วยนะคะ แล้วก็ มันทบทวนการอ่านการเขียนบ่อยๆนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ